มีคำถามจากลูกค้าเยอะมากเลยค่ะพี่เอว่าทำไมเอสชัวของเราถึง burn เก่งมากทานเข้าไปแล้วเหงื่อออกเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีพละกำลังในการออกกำลังกายถึงไม่ออกกำลังกายก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงได้ burn สารสกัดมาจากอะไรคะพี่เอ
สารสกัดมาจากหลายชนิดมากเลยค่ะ อย่างเช่นพริกนะคะ พริกก็ช่วย burn ทุกคนก็รู้นะคะพริกไทยดำนะคะ
อ่ะถือ ค่ะ
ทั้งพริกไทยดำเหมือนพี่เอเวลาจะตีแบดพี่เอก็กินก่อน 15 นาทีก่อนตีแบดเวลาตีแล้วก็เหงื่อออกมากกว่าทุกครั้งที่เราตี
ค่ะ อ่าค่ะ
นึกออกอ่ะพี่เอก็รู้สึกได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าเหงื่อไหลซกเลยค่ะน้องหน่อยขาชุดเปียกหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะเพราะพี่เอรู้สึกว่าพริกไทยดำแล้วก็พริกแล้วก็มีทั้งดอกคำฝอยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีอีกหลายอย่างด้วยใช่บอก
ค่ะ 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 อย่างเช่น L-Carnitine ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลย
อ่า
L-Carnitine มีถึง 2 ตัวนะคะ L-Tartrate แล้วก็ Fumarate ค่ะ ซึ่งใช้กันทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่า L-Carnitine เนี่ยจะเข้าไปช่วย burn ไขมันให้กับเรา แล้วก็เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเรานะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ดีมากๆค่ะ และสารสกัดจากชาเขียวตัวนี้ก็ทั้งช่วยทำให้เราอิ่มไวแล้วก็ช่วย burn ด้วยนะคะ
ค่ะ
ส้มซาซึมะส้มสีเลือดก็ช่วย
ค่ะ
burn ทั้งนั้นเลยค่ะ
ทุกตัว
ดังทุกตัวค่ะทุกคนค่ะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทานเอสชัวของเราแล้วรู้สึก burn ดีมากๆเลยนะคะ คือแบบว่ามันดีแล้วก็เห็นผลลัพธ์จริงๆ เพราะเราขายมาตอนนี้หมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะ 200,000 ซองค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
เราอยากให้ทุกคนนะคะที่ยังไม่เคยลองทานนะคะ ลองเปิดใจลองทานเอสชัวพลัสของเราดูค่ะ เพราะว่าเป็นตัวช่วยดีๆสำหรับคนที่รักสุขภาพเนาะคือจริงๆแล้วอะเราทำงานเยอะมากๆเลยบางคนไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ
ใช่
ก็ให้เอสชัวพลัสเนี่ยเข้าไปช่วย burn นะคะ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยเนาะจริงไหมพี่เอ
ใช่ ถูกต้องค่ะน้องหน่อยค่ะ
นะคะ เพราะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันถ้าเราไม่ได้ขยับตัวเลยเนี่ยมันก็จะสะสมเนาะ
ค่ะ
ดังนั้นสารสกัดดีๆเหล่านี้ค่ะ จะเข้าไปช่วยเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับเรานะ อย่างเช่นตัวส้มซัตสึมะนะคะ ตัวนี้เขาเข้าไปช่วยลดไขมันในช่องท้องด้วยนะ
ค่ะ
ไขมันในช่องท้องใครที่มีเยอะๆอันตรายต่อสุขภาพมากๆเลย เพราะว่ามันจะไปเกาะตับเอยเกาะอวัยวะภายในซึ่งอันตรายนะคะ เราจะต้องทานสารสกัดที่ช่วยแบบนี้เข้าไปค่ะ
นะคะดีจริงๆค่ะพี่หน่อยให้พี่เอทานมา3 ปีแล้วอะค่ะเห็นไหมคะทุกคนน่าจะเห็นพี่เอนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่จากตัวเก่าสู่ตัวใหม่อะทุกคนปังมาก
ค่ะ